วิสาขา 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
วิสาขาไม่เป็นไรแล้ว
หยุดเลยนะ หยุดไล่เวทมนต์เดี๋ยวนี้ คราวหน้าผมจะเรียกตำรวจมาจับคุณไปให้พ้นเลย
ได้โปรดฟังฉันก่อน
วิสาขา ลุกขึ้นสิวิสาขา วิสาขา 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 นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้พระเจ้า
จะบ้าเหรอใครจะเลือกสักลายประหลาดแบบนี้
อะไรเนี่ย
มีอะไร
ลองอ่านดูสิ
ใครจะเลือกแบบนี้ไปตายซะ
หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวลูกค้าคนหนึ่งที่เคยไปสักกับสุวรีน ในข่าวบอกว่าเขาถูกฆ่าสยอง มีคนพบศพของเขาในบ้านเขา คนร้ายแทงเขาที่สีข้าง แล้วก็ตัดคอเขา มันโหดเหี้ยมมาก ตำรวจยังหาเงื่อนงำไม่ได้ ไม่มีร่องรอยผู้บุกรุกภายในบ้าน แล้วก็ รอยสักของสุวรีนก็ขยายใหญ่ขึ้นด้วย
เออพวกเธอพูดอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันนะ
สุวรินทร์ทำไมเธอไม่สักตามที่เขาต้องการน่ะฮะ เขาไม่ได้เลือกลายนั้นสักหน่อยนี่นะ
ฉันจำไม่ได้ว่าสักอะไรให้เขานะ วันๆฉันสักให้คนตั้งเยอะเนะ
เหรอ งั้นเธอจะว่ายังไงเรื่องรอยสักที่เธอสักไว้บนไหล่ของฉันน่ะ
เออ
ดูเองสิ มันใหญ่ขึ้นจริงๆสุวรินทร์ทำไมเธอถึงไม่ยอมเข้าใจ ฉันคิดว่ารอยสักนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้วิสาขาเจอเรื่องแปลกๆตั้งแต่สักกับเธอ สุวรินทร์ เธอไปได้ลายนี้มาจากไหน
ฉันฉันจำไม่ได้หรอก
สุวรินทร์ลองนึกให้ดีสินี่มันเรื่องคอขาดบาดตายใช่ไหม
คุณชาญวิสาขา ได้โปรดช่วยฉันด้วยเถอะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันเอาแต่ครุ่นคิดถึงลายสักพวกนี้ทั้งวันเลยน่ะ รู้สึกเหมือนไอ้ลายสักพวกนี้มันเข้าสิงฉัน พระเจ้าช่วย ช่วยฉันด้วยเถอะนะ วิสาขา ช่วยฉันด้วยฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรนะ คุชัน มีคนเพียงคนเดียว ที่จะช่วยพวกเราได้
เกิดอะไรขึ้นคุณปาย มีปัญหาหรือเปล่า ว่าไงครับ อะไรเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
รอยสักกำลังใหญ่ขึ้น มันเหมือนโรคร้ายแรง ไม่มีทางที่จะรักษา ถ้าหากว่ามันลุกลามจนเต็ม ปีศาจมันจะยิ่งมีพลังมากยิ่งขึ้น มันเป็นอันตรายมากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกำจัดมันออกนะ
แต่คุณเอามันออกได้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ มันต้องมีวิธีสิ
ฉันจะพยายามแล้วกันนะ แต่ว่าไม่สัญญาอะไร
ได้โปรดเถอะ
ปีศาจตัวนี้มันมีฤทธิ์มาก มันเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจ เรายากที่จะหยุดมันได้
คุณไปคะ โปรดช่วยเราด้วยเถอะเราเราจะเอามันออกได้ยังไงเนี่ยช่วยเราด้วยนะคะ
มีเพียงคนเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ คนคนนั้นก็คือคนที่เป็นคนสัก เราทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้หรอก
สุวรินทร์บอกมาเธอไปเอาลายสักนี้มาจากไหน
ฉัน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 ไม่รู้ฉันฉัน
พูดสิสุวรินทร์ สุวรินทร์พูดสิขอร้องละ
ฉันฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้หรอกนึกให้ดีๆสุวรีนมันสำคัญมากนะมันจะช่วยชีวิตของวิสาขาเพื่อนเธอได้นะ จะบอกเขาดีไหมไม่ ถ้าท่านไม่บอก ฉันจะบอกนะไม่ ถ้าแกบอกมัน อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ข้าไม่มีวันบอก ถ้าแกขืนบอกอะไรมันละก็ แกก็จะโดนไปด้วยอีกคนหนึ่งอยากเห็นฤทธิ์ข้าไหมอยากเห็นไหม ฮะ ฮะ
สุวรินทร์เดี๋ยว
สุวรีน
สุวรินทร์ สุวรินทร์จะทำอะไรเนี่ยทำอะไรของเธอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเธอน่ะไปได้ลายสักนั้นมาจากไหนเป็นทางเดียวที่จะช่วยชีวิตวิสาขามีแต่สุวรีนที่จะแก้อาถรรพ์นี้ได้
สุวรินทร์ไม่อยู่ในสภาพที่จะพูดอะไรได้เราเลยพาเธอมาบ้านเรา เพื่อที่เธอจะได้พักผ่อน แล้วจะได้ตอบคำถามของพวกเราด้วย
แกทำถูกแล้ว ข้าจะฆ่ามัน เฮ้ย ข้าจะทำลายมันให้พินาศมันสมควรได้รับแล้ว เฮ้ย ดังนั้นมันสมควรได้รับแล้วมันต้องตายมันต้องตายแกต้องตายใครก็ช่วยแกไม่ได้หรอก
เธอฟังฉันนะ ฉันรู้ว่าเธอได้ยินฉันพูด
วิสาขามันสมควรโดนแล้วมันสมควรโดนแบบนี้แหละ มันต้องตาย วิสาขาเป็นเพื่อนฉันนะ ท่านไม่สมควรทำอะไรแบบนี้กับเธอเลยนะรู้ไหม
บอกฉันเธอไปทำอะไรมา แล้วใครที่เธออยู่ด้วย บอกฉันสิว่าเธอไปทำอะไรมาฉันรู้นะว่าเธอได้ยินฉันน่ะ
ฉันทำผิดอย่างไม่น่าให้อภัยเลยครูชาญ ที่ฉันทำลงไป เป็นเพราะฉันหึงคุณ หุบปากเลยนะ นางวิสาขามันต้องตาย แล้วข้าจะขอบใจเจ้าที่เจ้าช่วยข้าฆ่าอีนางนั่นอีกคนหนึ่งให้ตาย
สุวรินทร์ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อน ฟังนะเธอจะมีโอกาส เธอจะมีโอกาสแก้ไขความผิด
วิสาขามันโสโครก มันจะต้องตาย มันสมควรได้รับความทุกข์ทรมาน เฮ้ย อย่าเข้าใกล้วิสาขานะนี่ไม่ใช่เรื่องของใครทั้งนั้นแกไม่รู้หรอกว่าข้าทำอะไรได้บ้างอย่ามาแส่เลยไปให้พ้นนะ ปล่อยให้ข้าจัดการกับนางคนนี้ออกไปให้ห่างวิสาขาไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นอะไรแกจะเอาลูกประคำนั่นรัดคอใช่ไหม เฮ้ยนี่แกกล้าเหรอ หยุดนะครูชาญ จับตัวเธอไว้ไม่ไม่ไม่ ไม่ ปล่อยข้านะไม่ปล่อยข้าไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลย ไม่อย่า หยุดนะไม่ เอออย่า อย่าอย่าไม่ อย่าไม่
เธอเป็นอะไรของเธอครับเนี่ย คุณปายทำไมเธอต้องพูดกับตัวเองด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเธอจะไม่เป็นไร ฉันอยู่นี่แล้ว ฉันจะเป็นคนช่วยเธอ เธอจะปลอดภัยที่นี่ บอกฉัน วิสาขา มาตรงนี้ เอารอยสักให้เธอดู ดูสิสุวรินทร์ รอยสักของเธอมันขยายใหญ่ขึ้น ถ้ามันดำเต็มรอยสักนี่เมื่อไรแล้วก็ วิสาขาเพื่อนของเธอจะต้องตาย อยากให้เธอตายไหม ไม่ใช่ไหมเธอไม่ใช่คนเลวร้ายสักหน่อย บอกสิ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ฉันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมเธอต้องโกหกด้วย
ฉันทำเพื่อคุณนะครูชาญ ทำไมต้องโกรธฉันด้วยล่ะ ฉันไปราชสถานไปเรียนไสยศาสตร์นี้เพื่อคุณเลยนะ เธอไปที่นั่นมาเหรอบอกมาใครเป็นคนสอนเวทมนต์ ที่ราชสถาน ฉันเจอเจอผู้หญิงเจอผู้หญิงคนหนึ่ง กาลินดิ นี่มันอะไรคะ
พวกนี้ มันเป็นสิ่งอัปมงคลที่มีไว้เพื่อทำลาย
คุณกำลังพูดถึงสัญลักษณ์ของพูดผีใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าฉันสักลายพวกนี้ให้คน พวกเขาจะตายใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ไอ้ผีตัวนี้มันจะเข้าสิงตัวเธอด้วยรู้ไว้ซะเธอเองก็จะชิบหายวายวอดจงอย่าคิดที่จะเอามันไปสักให้ใครเด็ดขาดจำไว้
ไม่หรอกแค่อยากรู้เฉยๆ ขนาดของรอยสักขยายอีกแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเธอจะมีอันตราย เธอจะต้องไปที่ราชสถานนะ ต้องไปหากาลินดิให้เจอ เธอคนเดียวที่ช่วยได้ ทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเธอต้องรีบไปนะ
ไปเถอะ เราขึ้นเครื่องบินเที่ยวแรกไปชัยปุระ จากนั้นนั่งแท็กซี่ต่อไปดอซ่า แต่ว่า จะหากาลินดิมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไปถามใครใครก็กลัวที่จะบอกเกี่ยวกับเธอไม่ค่อยมีใครยอมบอก แล้วเราก็พบโชเฟอร์คนหนึ่ง เขารู้จักที่อยู่ของกาลินดิ เขาไปส่งเราที่ชายป่า ต่อจากนั้นเราเดินเท้า เดินเข้าไปไกลมากทีเดียว ระวังนะ ระวังหน่อยนะ ระวัง เดินดีๆนะ
โอ๊ย ฉันไม่ไหวแล้ว
ทนหน่อยนะ
ไม่ไหวอ่ะ
เกือบถึงแล้วนะ อดทนหน่อยสิไปเถอะ รีบไประวังนะ ระวังนะระวังระวังระวัง
โอ้
ระวัง โอเคนะโอเคหรือเปล่า
ค่ะ
ทางนี้มาทางนี้มา
ค่ะ โอ้ โอ๊ย
เป็นอะไร
โอ้เจ็บแผลมากเลย
พระเจ้าช่วย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่มีอะไรแล้วไปเถอะรีบเดินไป ดูโน่นสิ ผมว่าเราถึงแล้วนะ ผมมั่นใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ดูสิ มันเป็นถ้ำมีถ้ำอย่างที่คนขับรถบอกไปเถอะรีบไปเราเกือบถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
อ๋อ
รอตรงนี้นะ รอตรงนี้
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่
ไปเถอะ
ไม่
ไปไม่ต้องกลัว
ไม่
เธอไม่ต้องกลัวนะ
ไม่
ไปแล้ว ไม่ต้องกลัว กาลินดิ
พวกแกเป็นใคร แล้วเข้ามาทำไมที่นี่
พวกเรามาให้คุณช่วย ช่วยบอกหน่อยสัญลักษณ์นี้มันหมายถึงอะไร
ไม่ได้ ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเจอใครทั้งนั้น
เรามาจากมุมไบ นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายนะนี่วิสาขาแฟนผมเอง
ฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้นไปให้พ้น
แต่ว่า
อ๋อ
วิสาขาวิสาขา
อ๋อ
เออนี่
อ๋อ อ๋อ เจ็บเจ็บจะตายอยู่แล้ว
ได้โปรดเถอะครับทำอะไรสักอย่างสิ
โอ๊ย ใครเป็นคนสักสัญลักษณ์นี้
เราถึงมาที่นี่ไง ได้โปรดช่วยเราด้วยเถอะช่วยชีวิตเธอด้วยขอร้องละ
ไม่ ฉันสาบานแล้วว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีก
ได้โปรดช่วยเราด้วยเถอะกาลินดิ
บอกสิใครเป็นคนสักให้เธอ
เพื่อนของเราเองครับ
ถ้าฉันสักลายพวกนี้ให้คน พวกเขาจะตายใช่ไหมคะ
สุวรีน
วิสาขาอดทน อดทนหน่อยนะ
คุณชานช่วยด้วย
อดทนไว้นะ อดทนไว้วิสาขา นั่นจะทำอะไร
จะหมดเวลาแล้ว ฉันจะบดยา เพื่อลบรอยสักนั้น
ช่วยรีบหน่อยนะครับ ได้โปรดเถอะ เธอต้องไม่เป็นไร อะไรกันเนี่ยฮะ ใจเย็นนะ
อย่าออกไปนอกเส้นเด็ดขาด
ครับ เร็วๆหน่อยครับได้โปรดเถอะ ช่วยเร็วหน่อย วิ
ช่วยด้วยฉันทนไม่ไหวแล้ว
วิสาขา ผม ผมจะช่วยคุณเองนะ ปล่อยสิ นี่ นี่ เออ ได้แล้วไม่เป็นไรแล้ว
มีอะไรสุวรินทร์สุวรินทร์เป็นอะไร สุวรินทร์เป็นอะไร
เกือบจะเสร็จแล้วรอเดี๋ยวนะ รอเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแล้ว นี่นะ มันกำลังจะลบแล้ว โอเคนะ จะหมดแล้ววิสาขารอยสักจะหมดแล้ว วิสาขาวิสาขาลุกขึ้น ไปกันเถอะเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวสิไปลุกขึ้นไปเถอะ รีบไปเร็วเข้า ไปเร็ว รีบไปเถอะไปเร็ว
สุวรินทร์ สุวรินทร์
ขอให้วิญญาณสุวรีไปสู่สุคติด้วยเถิด
ค่ะ เธอไม่น่าไปยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์เลย แต่เธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายลูก เธอเป็นเพื่อนที่ดี ขอให้เธอไปสู่สุคติด้วยเถิด
วินูสเดอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติกล่าวว่าการสักเป็นรูปแบบทางศิลปะที่มีมาแต่โบราณ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสิ่งเหนือธรรมชาติและเกี่ยวพันกับผู้ที่ฝึกฝนทางด้านคาถาอาคม อย่างเรื่องที่เรานำเสนอให้ชมในตอนนี้เป็นการใช้การสักทำของใส่คนโดยที่เจ้าตัวไม่เฉลียวใจว่ามีผู้ไม่หวังดีจงใจทำคุณไสยใส่เพื่อให้ชีวิตต้องมีอันเป็นไป ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้เชื่อมโยงร่างกายตนเองกับมนต์ดำเข้าให้แล้วจนเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาในชีวิต